สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV
クエストに行きましょう。
Channel เกมแนวอนิเมะ แนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World นะครับ
クレアとレインには秘密です。
อยู่กับเกมมือถือ Konosuba Fantastic Day นะครับ ที่กำลังมาแรงในช่วงนี้เลยนะครับ
護衛のクレアは
ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับ
心配性すぎるところがあるのです。
จะมาทำคลิปแนะนำนะครับ
とっても優しいのですけどね。
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะไปเป็นสายเปย์นะครับ แบบอยากจะลาออกจากกลุ่มสายฟรีแล้วนะ วันนี้เราจะมา
お城の騎士から剣術を習っていますが、
ดูนะครับว่าแพ็คเติมเงินแพ็คไหนนะครับที่น่าสนใจแบบว่า
まだまだ未熟なのでお恥ずかしいです。
เติมแล้วคุ้มกันบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ กดเข้ามาที่เมนูนะครับไปที่ shop
データの引き継ぎを
さて、お探し物は何か？
แล้วก็กดตรงนี้นะ Buy Quad Pack นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประกาศนะครับสำหรับผู้เล่นที่เติมเงินครั้งแรกนะครับ ช่วงนี้มันก็จะมีแพ็คที่เติมเงินแล้วก็ได้รับเพชร เพิ่มขึ้น 3 เท่านะครับเนี่ยเขาก็จะอธิบายไว้ว่าจากปกตินะครับเติม 3,025 เพชรนะครับได้เพชรฟรี 475 นะก็เป็น 3,500 ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเติมครั้งแรกเนี่ยก็จะได้เป็น 3,025 แถม 3,025 เป็น 6,050 นะครับแต่แพ็คเนี้ยก็ยังไม่ค่อยคุ้มนะนี่เรามาดูพวกแพ็ค เติมครั้งเดียวในชีวิตกันดีกว่านะครับ สำหรับแพ็คเติมเงินนะครับตอนนี้นี่แบบมีแพ็คอยู่เพียบเลยนะครับแพ็คที่แบบเติมได้ครั้งเดียวนะครับก็จะมีอยู่ 1 2 3 4 นี่นะเป็น Strong Starter Pack นะครับ Premium Pack นะครับ Adventurer Rank Pack นะครับ Quest Booster Pack นะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของแพ็คที่เติมในช่วงเวลาจำกัดด้วยนะครับนี่เหลืออีก 17 วันนะครับกับ Summer Value Pack 1 นะครับแล้วก็ Summer Value Pack 2 นะครับแล้วก็จะมี Training Support Pack Welcome Value Pack นะครับไอ้พวกนี้ก็จะเป็นแพ็คสำหรับคนที่อยากเร่งเลเวลนะครับซึ่งผมดูแล้วไม่ค่อยคุ้มหรอกตัดทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ Small Gift of Goddess นะครับแล้วก็ Gift of Goddess นะครับอันนี้จะเป็นแพ็คที่เราจะเติมได้รู้สึกว่าจะเป็น รายเดือนนะครับเดือนละครั้งนะไอ้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี Weekly Value Pack อันนี้ก็จะเติมได้3แพ็คต่อ1สัปดาห์นะครับ อันนี้มีเรื่อยๆนะไม่จำกัดนะครับแล้วก็Monthly Value Pack นะครับอันนี้ก็จะเป็น3ครั้งต่อเดือนเนาะแล้วก็ข้างล่างนี่จะเป็นพวกเติมเพชรปกติแต่ว่าถ้าเติมครั้งแรกเนี่ยก็จะได้เพชรแถมนะครับโอเคเรามาดูรายละเอียดกันก่อนเลยนะครับทีละแพ็คเลยเนาะ แพ็คแรกนะครับก็คือ Strong Starter Pack นะครับแพ็คนี้จะได้รับอะไรบ้างราคา 1,000 บาทนะซื้อได้ครั้งเดียวนะครับแพ็คนี้ Strong Starter Pack นะครับ ซื้อได้ครั้งเดียวในการเล่นต่อ1 Account นะครับเราจะได้รับ 3,500 ควอตเพชรนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่า 3,500 เพชรเติมนะครับเพชรเติมนี่มันจะมีมูลค่ามากกว่าเพชรฟรีนะครับเพชรนี่มันจะมี2แบบเนาะแล้วก็ได้รับตั๋วการันตี4ดาว1ใบนะครับแล้วก็ใบ skip ticket อีก100นะครับถามว่าแพ็คนี้คุ้มไหมถ้าคนที่ยังไม่มี ตัวละครสีรุ้งเยอะๆนะครับ ก็ถือว่าคุ้ม แต่ถ้ามีแล้วเนี่ย มีตัวดีๆเด่นๆครบแล้วเนี่ย คือจะ ถ้าเกิดมันไปออกไอ้ตัวการันตีเนี่ย ถ้ามันออกตัวดีมันก็คุ้มนะ แต่ถ้ามันไปออกอย่าง Darkness นะครับ หรือว่าเป็นตัวน้องจิ้งจอกเนี้ย ตัวที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ มันก็จะเหมือนขาดทุนไปเยอะเนาะ แต่แพ็คเนี่ยเราจะได้เพชรฟรีมา 3,050 นะครับ แล้วก็ตั๋ว1ใบ เพชรฟรีนะครับ เราสามารถเอามาซื้
ここは冒険に役立つ商品がめ。
อตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนของ ตู้ Strong Start Recruit นะครับ ตรงนี้ใช้เพชรเติมเงินเท่านั้นนะ 3,000 เพชรนะครับ ก็จะได้รับ สุ่ม 10 multi นะครับ แล้วก็จะมีตัวการันตี 4 ดาวมา 1 ตัวด้วยนะครับ หรือว่าจะเอามาใช้ ตรงนี้ก็ได้นะ one daily นะครับ ก็คือครั้งละ 100 เพชรเพศนะครับ เนี่ยตู้หนึ่งนะครับ โอ้รู้สึกตู้ไฟนี่จะเพชรอะไรก็ได้ด้วยล่ะนะครับ ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวเราค่อยลองอีกทีนะครับ แต่ว่าไอ้ตรงนี้จะเป็นเพชรเพศนะครับ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถเติมได้ 1 ครั้งนะ ถ้า 15 วันนะครับ ตามเวลาที่เขากำหนดเลย 16 วันเนาะ ก็ จะเติมได้อีก 16 ตัวละคร 16 ตัวละครก็แค่ 1,600 เพชร เราจะได้ตัวซับดีๆ หรืออาจจะโชคดีกว่านั้น เพอฟุกฟุกได้เป็นตัวรุ้งมานี่ก็คุ้มเลยนะครับ ในตู้นี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตู้ต่อไปข้างหน้าข้างหน้าเนี่ย มันก็จะมีพวก one daily เพชรมาเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเอาเพชรมาใช้ได้เนาะ ถือว่าเป็นแพ็คที่
データの引き継ぎをすれば機種変更をして
จะว่าคุ้ม ก็ได้นะ แต่ว่ายังไม่สุดนะครับ
続きから遊べますよ。
สำหรับผมมองว่ามันยังไม่สุดนะถึงมันจะได้ตัวรุ้งก็เถอะ
さて、お探し物は何か。
แต่ถ้าไปออกรุ้งตัวไม่ดีมันก็ไม่คุ้มนะครับ ต่อมานะครับ แพ็คที่2นะครับ Premium Pack แพ็คนี้ราคาแบบมาแรงเลย 2,850 บาทนะครับ 2,850 บาท Premium Pack ได้อะไรบ้างนี่นะครับ เติมได้ครั้งเดียวเนาะ จะได้รับ 15,000 ควอตเพชรนะครับ ก็ 15,000 เพชรเติมนะครับ แล้วก็ skill potion 3 ขวด แล้วก็ 1 ล้านเอริสนะครับ 1 ล้านเอริสเนี่ยจริงๆ ฟาร์มได้ง่ายมากเลย ไม่ได้มีสลักสำคัญอะไรนะครับ skill potion 3 ขวด คือถ้าลงกิจกรรมผมว่าก็หาแลกได้ มันจะกลายเป็นว่าใช้เงิน ซื้อเพชรในราคา 15,000 ผมดูแลดูว่ามันจะไม่ค่อยคุ้มนะครับ ตั้ง 3,000 นะ ซื้อเป็นแพ็คอื่นจะคุ้มกว่านะครับ มาดูในส่วนของแพ็คต่อมานะครับ Adventurer Rank Pack 10-30 อันนี้จะเป็นแพ็คที่เจ้าปัญหาที่หลายๆคนงงนะครับ ว่ามันคืออะไรในราคา 1,300 บาทนะครับ แพ็คนี้นะครับ ก็ตรงนี้เนาะรายละเอียด Adventurer Rank Pack Rank 10ถึง30 นะครับ เติมได้ ID ละ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ ก็พอเราเติมไปแล้วเนี่ย เราจะได้เพชร 3,060 ควอตเพชรนะครับ ก็คือ 3,060 เพชรเติมนะครับ แล้วก็จะได้รับ 500 เพชรฟรีนะครับ ทุกๆ rank ที่เราผ่านก็คือตั้งแต่ rank ที่ 10 ถึง 30 นะครับ ก็คือ 10 11 12 13 14 15 ไปจนถึง 30 นั่นแหละ คูณ 500 ไปมันจะได้ 15,000 พอดีนะครับ ส่วนการไปกดรับเนี่ยรู้สึกว่า เห็นมีรายละเอียดคนที่ไปถามหาที่หนึ่งแล้วนะครับในหน้าเพจก็ เห็นเขาบอกว่ามันจะอยู่ทางกดทาง notice ทางซ้ายมือแล้วกดรับอีกทีหนึ่งมันจะเหมือนมีช่องให้มากดรับเพิ่มนะครับ ตรงนี้อันนี้ผมยังไม่ได้ลองเติมนะ รายละเอียดนะเป็นประมาณนั้นนะครับ ถึงจะ rank เกินไปแล้วก็รับได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างคุ้มนะครับสำหรับคนที่อยากได้เพชรฟรีแล้วก็เพชรเพศด้วยไปในตัวนะครับ คุ้ม 1,300 เนาะได้เพชรรวมแล้วเนี่ยประมาณ 13,560 เลย แต่ว่ามันจะเป็นเพชรฟรีสัก10,000นะครับ ต่อมานะครับก็เป็น Quest Booster ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ราคา 900 บาทนะครับ ได้รับเพชรเพศ 2,000 นะครับ แล้วก็ได้รับเพชรฟรี 4,200 ลักษณะจะเหมือนกันเลยก็คือเพชรฟรีเนี่ยจะไม่ได้รับตอนที่เราผ่าน Main Quest Chapter ที่1ถึง7 Normal นะครับ พอผ่านครบจะได้เดี๋ยวกดเข้าไปดูก็ได้ ในส่วนของ เมื่อกี้นะ Quest Booster นะครับ อันนี้เติมได้ครั้งเดียวเหมือนกันเนาะเนี่ยนะครับ ก็พอเราผ่าน Quest เรียบร้อยครบหมดเนี่ย เราก็จะได้รับทีละ 600 นะครับ ก็จะมี 6 chapter ที่ 1 2 3 4 5 6 7 เนาะ chapter ละ 600 7 chapter ก็เป็น 4,200 นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ผมก็ถือว่ายังไม่ค่อยคุ้มนะครับ ส่วนแพ็คที่ดูแล้วน่าสนใจน่าคุ้มนะครับ นี่แพ็คนี้เลยนะครับ เพจ Goddess ตัวนี้นะครับ Small Gift of Goddess 150 นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ Small Gift of Goddess คือเดือนหนึ่งเนี่ย เห็นเขาเขียนไว้ว่าเราจะเติมได้ 1-2 ครั้งต่อเดือนนะครับโหถ้าเติมได้ 2 ครั้งนี่ยิ่งดีเลยเนี่ย เราจะเติมได้ 1-2 ครั้งต่อเดือนในราคา 150 บาทต่อครั้งนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าถึงครั้งที่ 2 นี่มันจะขึ้นมาเลยหรือว่าต้องรอเวลานะ เพราะยังไม่ได้เริ่มเติมนะครับ ของที่ได้นะครับจะมี 500 คอร์สเพจนะครับ เป็น 500 เพชรเติมนะครับ แล้วก็ได้รับ 50 เพชรฟรีนะครับ และ skip ticket 3 ใบทุกๆวันนะครับ เป็นเวลาอีก 25 วัน รวมๆแล้วเนี่ยมันจะได้ เพชรฟรีมาอีก 1,250 นะครับ แล้วก็ใบ skip 3คูณ25 นี่ 3 5 15 ทด 1 3 2 6 แล้วก็เป็น 75 อันเนาะ ตรงนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ อีกอันหนึงก็คือ Gift of Goddess นะครับ อันนี้ก็จะลักษณะคล้ายๆ Small Gift of Goddess นะครับ อันนี้จะเพิ่มเพชรที่ได้มาเป็นเพชรเพศ 950 นะครับ แล้วก็ได้รับเพชรฟรี 100 ต่อวัน แล้วก็ใบ skip ticket 5 ใบต่อวันเป็นเวลา 25 วัน ในสนนราคา 275 บาท 2 อันนี้นะครับผมแนะนำว่า ถ้าคิดจะเล่นยาวๆนะ เติมคู่กันเนี้ยแน่นอนนะครับ 425 บาท ถือว่าคุ้มนะครับ เราจะได้เพชรเพศเนี่ยประมาณ 1,450 เนาะตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะครับแล้วก็ได้เพชรฟรีเนี่ยรวมแล้ว 25 วันเนี่ย 3,750 นะครับ แล้วก็ได้รับใบ skip นะครับ ใบ skip นี่น่าจะรวมกันแล้วได้ 200 นะ ถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะครับ ลองเอา 8 คูณ 25 ดูนะ 8 5 40 เนาะ0ทด4 8 2 16 บวก 4 ไป 20 200 อันนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ 2 อันนี้ ส่วนอีกอันนึงนะครับก็คือนี่นะครับ Summer Value Pack นะครับ Summer Value Pack ตรงนี้ 1 และ 2 นะครับ ในราคา 575 และ 1,350 บาท มาดูรายละเอียดกันดีกว่าว่า Summer Value Pack มันได้อะไรบ้างนะครับ Summer Value Pack นะครับ เราจะเติมได้แค่ช่วงถึง ตั้งแต่ 19 ก็คือ 19 สิงหานะครับ ไปจนถึงวันที่ 10 กันยานะครับ ก่อนเที่ยงคืน UTC time ก็น่าจะเป็นช่วง 7 โมงเนาะ 7 โมงประเทศไทย ถ้าผมดูเวลา UTC ไม่ผิดนะ แพ็คนี้นะครับ ถ้าเป็นแพ็ค Value 1 นะครับ ในราคาที่ 575 เนาะ เราจะได้รับ 3,060 เพชรเติมนะครับ ควอตเพชรนะครับ แล้วก็ตั๋ว skip 300 ใบเลยนะ ตั๋ว skip นี่อย่างที่รู้ๆกันนะครับ คือช่วยให้เราย่นเวลาในการฟาร์มของหรือว่าเก็บของ และนอกจากนั้นนะครับ มันเป็นอีกทางหนึ่งที่เราจะได้รับพวกอาหารนะครับ เอามาเพิ่ม Affinity ให้กับตัวละครด้วย ตรงนี้สำคัญนะ 300 ใบนี่รู้เรื่องเลยนะ ทะลุขึ้น 15 16 สบายๆนะครับ Affinity เผลอๆอัดถึงเต็มได้นะ แล้วก็ได้รับ Stamina Beef อีก 10 ชิ้นนะครับ ตัวนี้ถือว่าคุ้มนะครับ ได้เพชรด้วย เอาไปสุ่ม จะเอาไปสุ่มตู้แบบการันตี 4 ดาวเลย หรือว่าจะไปสุ่มตู้ละร้อยละร้อยละร้อยก็ได้นะ แล้วก็ได้ skip ticket คุ้มนะครับ แล้วก็ตัว Summer Value Pack 2 นะครับ ตัวนี้ก็แพงขึ้นมาหน่อยเนาะ 1,350 บาทนะครับ ได้รับ 7,500 เพชรเติมนะครับ แล้วก็ skill potion คูณ 2 มี skill potion ด้วยนะครับ แล้วก็ skip ticket อีกแล้วนะครับ ถึง 500 ใบ คือถ้าเติม 2 แพ็คนี่คู่กันนี่ได้ 800 นี่ Affinity 3 ตัวหลัก 20 เต็มหมดนะครับ ulti ทีนี่สะดุ้ง บอสนี่กระเจิงนะครับ บอกเลย 2 แพ็คนี้แล้วก็มีเวลาจำกัดด้วยนะ เพราะว่าเป็นแพ็คของกิจกรรมซัมเมอร์นี้นะครับ ถึงแค่วันที่ 10 กันยานะครับ โดยสรุปแล้วนะ ผมแนะนำว่า ถ้าจะเติมนะครับ ถ้าจะเติมหลัก ไม่เกิน1,000ก็ไปข้างล่างนี้นะครับ Small Gift of Goddess นะครับ ถ้าจะเติมหลัก 1,500 ถึง 2,000 นะ คู่นี้เลยนะครับ Summer Value Pack คุ้มนะครับ แต่ถ้ามีงบมากนะครับ กด Adventurer ต่อมาตรงนี้ต่อนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย Strong Starter นะครับ ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 6 แพ็คนี้นะครับ ที่มองว่าคุ้มนะครับ ส่วน Quest Booster กับ Premium ถ้าเงินไม่เหลือหรือว่าไม่อยากจะแบบอุดหนุนมากกว่านี้ก็ไม่เป็นไรครับ มันแค่เมื่อกี้ก็เยอะแล้วนะครับ โอเคครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปแนะนำนะครับ การเติมเงินเนาะแพ็กเกจที่น่าสนใจนะครับ ก็เอาเป็นคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะ หากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็หากใครที่อยากติดตามข้อมูลของเกม
控えメンバーとお別れすると、交換所で使 える冒険者メダルがもらえるわ。
Konosuba fantastic days ขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีนะครับ แล้วก็มีไลฟ์สดของสตรีมเมอร์อีกคนหนึ่งนะครับ
さて、
คุณออนใน channel เนาะช่วง6โมงเย็นของทุกวันนะครับ
一息つきましょう。
ก็อย่าลืมกด Subscribe channel ของพวกเราไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหรือว่าในไลฟ์ตอนเย็นนะครับ
メンバー育成でレベル、
วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีทุกคนนะครับ
スキルレベル、限界突破を鍛えましょう。
สู้ๆ
控えメンバーとお別れすると、交換所で使える冒険者メダルがもらえるわ。